เป็นหนึ่งในคำถามที่ยังคงค้างคาใจแฟนบอลชาวใจอยู่เสมอกับตำแหน่งของกฤษดากาแมน จากกองกลางตัวรับที่โดดเด่นกับต้นสังกัดชลบุรี FC แต่กลับถูกถอยไปยืนเซนเตอร์แบ็กในทีมชาติไทยตามคำสั่งของมาโน่ โพลกิ้ง เข้าใจได้ว่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทย อาจมีตัวเลือกไม่มากนักแต่ก็ไม่ใช่มันไม่มีเลย จนต้องยอมถอยกฤษดาไปเล่นในตำแหน่งนี้จนเสียของและที่น่างงเลยคือกองหลังอาชีพอย่างสุพรรณทองสงกลับถูกหัน ชื่อจากเกมนี้เฉย กฤษดามีส่วนเต็มๆกับประตูชัยของจีน เพราะไปเสียดายบอลไม่ยอมเคลียร์ทิ้งแต่สมมุติว่าตำแหน่งนั้นเป็นกองหลังอาชีพจริงๆ คงเลือกสกัดบอลแบบไม่คิดอะไร เมื่อดูฟอร์มของปกเกล้าอนันต์ที่รับบทกลางรับในเกมนี้แล้วอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเป็นหน้าที่ของกฤษดาจะแตกต่างขนาดไหน แทบไม่ต่างจากเคสของกฤษดาเลยสำหรับสุภโชคสารชาติ เพราะเกมนี้ถูกจับไปเล่นเป็นปีกขวา ทั้งที่ส่วนใหญ่ เขายืนในตำแหน่งปีกซ้าย หรือเพลย์เมเกอร์ฝั่งซ้าย ให้กับคอนซาโดเล่ ซาโปโร มาโน่เหมือนเสียดายบดินทร์ผาลาที่ช่วงหลังแทบจะจองสัมปทานตำแหน่งปีกซ้าย ให้ทีมชาติไปแล้ว นั่นทำให้สุภโชคต้องยอมเสียสละไปเล่นอีกฟากแม้วูบว่าพร้อมทำแอสซิสต์ให้สารัชยิงขึ้นนำแต่เหมือนจะยังไม่สุดแถมครึ่งหลังก็เงียบไปเลย ที่จริงไทยก็ยังมีนักเตะที่ค้าแข้งในเจลีกอีกรายอย่างเอกนิษฐ์ปัญญา ซึ่งกำลังมั่นใจเลยแต่กลับมีชื่อแค่สำรอง และถูกส่งลงสนามช้าเกินไป นอกจากนี้สุพนัทเหมือนตาที่เล่นริมเส้นให้กับ OH ลูเวนก็ต้องไปเล่นหน้าเป้า ซึ่งก็เข้าใจได้ เพราะตำแหน่งนี้กำลังขาดแคลนอย่างหนักถึงขนาดต้องเรียกธีรศิลป์แดงดา ซึ่งมีปัญหาเรื่องความฟิตติดทีมเลย เราต่างก็เห็นว่าทัพช้างศึกใจสู้ทุกคน แต่การใจสู้อย่างเดียว ก็ไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้และจีน ก็แสดงมันให้เราเห็นถึงสนามราชมังคลากีสถานว่าการเล่นอย่างอดทน และมีระบบนั้นเป็นอย่างไร ต้นเกมไทยครองบอลเหนือกว่า พยายามบุกเข้าใส่ และดูคึกคักกว่าอย่างเห็นได้ชัดจนทำให้จีน ต้องคอยตั้งโซนเกมรับและรอคอยให้ไทยพลาดแล้วสวนกลับ ไทยขึ้นนำได้ก็จริงแต่ย้อนกลับไปที่บอกว่าจีน รอให้เราพลาดเพื่อโจมตีใส่ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะ2ประตูที่เสียนั้นก็เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคล ดูเหมือนว่ามาโน่ปล่อยให้นักเตะเข้าทำอย่างมีอิสระเกินไปจนเหมือน ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนหลายจังหวะก็มาจากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะด้วยซ้ำแทบ ไม่ค่อยเห็นช็อตการเล่นแบบทีมเวิร์กเลย น่าเป็นห่วงว่าการต้องไปเจอเกาหลีใต้ที่มีรูปแบบชัดเจนกว่า คุณภาพกว่าและอันตรายกว่าไทย เราจะรับมืออย่างไร นับเป็นข่าวร้ายสำหรับไทย เลยเมื่อสองแข้งสำคัญอย่างชนาธิปสงกระสินและพรรษาเหมวิบูลย์เกิดได้รับบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกม มันคือ2ตำแหน่งสำคัญที่ส่งผลต่อทีมไม่น้อยการขาดพรรษาทำให้เราจะขาดเซนเตอร์แบ็กที่ไว้ใจได้ เพราะงั้นเกมหน้าที่จะเจอสิงคโปร์เราต้องมาลุ้นกันว่าใครจะจับคู่กับกฤษดา ขณะเดียวกันการไร้ชนาธิปส่งผลต่อเกมรุกของทีมอย่างชัดเจน เพราะตั้งแต่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกไทย ก็เหมือนหมดไอเดียในการเข้าทำไปเลยอย่างไรก็ตามมาโน่เหมือนบอกเป็นในว่าอาจให้สารัชอยู่เย็นไปรับบทบาทนี้แทนจากการให้สัมภาษณ์หลังจบเกม เกมกับสิงคโปร์จะเป็นแมตช์สำคัญที่เราต้องเอาชนะเท่านั้น เพื่อกู้ศรัทธาและลุ้นเข้ารอบต่อไปหากสะดุดแพ้อีกครั้งแล้ว หลักก็ต้องบอกว่าการเข้ารอบต่อไปนั้น ยากเอาการสุดๆไปเลย